สวัสดีครับเพื่อนๆครับ จะมาตัดฟักนะครับเด้อ เพราะว่า จะเอาไว้ไม่ได้นะครับเนาะช่วงนี้ก็จะเข้าช่วงฝนก็จะเป็นช่วงฤดูไอ้ ผลไม้สุกนะครับเด้อเพราะว่า บรรดาแมลงวันทองนะครับเนาะเขาก็จะมาเหนียวมาเลียครับนี่เห็นบ่ครับเพื่อนๆดีกว่าจะนั่นนะครับเนาะคือว่าจะตัดนะครับเด้อ จะเอาไปให้กลุ่มแม่บ้านทาง หมู่บ้านเพิ่นเอาไปเฮ็ดไอ้ กับข้าวลงวัดนะครับเนาะนี่ครับถือว่าเอาไปทำบุญนะครับเด้อตัดเรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่ครับ <laughs> ยกขึ้นมาไป บ่ธรรมดา หนักเลยบ่ธรรมดา มันนะพี่น้อง เอาหน่วยเดียวก็นี่แหละครับหน่วยเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ ไปยับได้ให้จังยับเนี่ย ไปได้บัดนี้จะเอาไปให้ <laughs> ไปครับไปไปตามทางนี่แหละครับ เบิ่ง <laughs> อ้าจากโล บ่ธรรมดาเลยนี่ ขึ้นนะ ขึ้นนะโอ้โหพี่น้องเอ้ย <laughs> ไป บ่ได้คิดว่ามันสิใหญ่แบบนี้ครับ <laughs> ปลูกเล่นๆว่าสิปลูกเอาเมียพันธุ์เอาเม็ดมันซื่อๆนะครับ ตอนนี้มันใหญ่เกินคาด <laughs> ก็เลยไปไปกันครับผม นี่ก็หน่วยหนึ่งพี่น้องครับนี่ นี่ นี่ครับเพราะว่าโซนทางนี้เพิ่นก็จะมีหลายหมู่บ้านนะครับเนาะจะเป็นสองหมู่บ้าน ที่ผมได้รู้จักกับเพิ่นเด้อแต่ว่าหน่วยนี้ก็จะเอาไปให้บ้านกุดกุมเพิ่นครับนี่หน่วยใหญ่นี่ ก็น่าจะเพียงพอนะครับ แล้วก็เหลือจะเหลืออีกลูกหนึ่งก็จะเอาไปให้ ไทบ้านโพนนะครับเนาะพี่น้องทางบ้านโพนก็มีนะครับเด้อ ก็จะมีก็แบบนี้แหละครับปลูก ปลูกก็ว่าแม่นว่าสิกินพอกระดักกระดอดกินบ่หวาดบ่ไหวครับหน่วยนี่เบิ่งเปียง <laughs> ต้องหลายคนกินมันก็สิกินเบิด <laughs> ไปไปกันบัดนี้นะ
อืมจะอ่อนเนาะพี่น้องเสียดายแต่ว่า ยังวันทองมันเจาะมาจะเนาะนี่ มันจะเริ่มเจาะ นี่จ้ะ มันจะเป็นวันจังสิเนาะจะเนาะขาวๆเสีย ก็ต้องรีบตัดจ้าไม่งั้นไม่ได้แต่ว่าลูกขาวเนี่ยบ่เป็นหยังแล้วจ้ะเด้อ ลูกสีขาวนี่ไม่เป็นไรเนาะจ้ะเนาะเป็นแต่ลูกเขียวนี่จ้ะ เป็นแต่ฟักเขียวเนาะจ้ะเนาะตัวนี้ก็กำลังเริ่ม เดี๋ยวก็จะทยอยตัดไปให้อัน พวกปลาเพิ่นนะจ๊ะเนาะพวกบรรดา ญาติพี่น้องข้างเคียงจ้ะ เห็นบ่ตัวนี้ก็กำลังเริ่มจ้ะ นี่ ก็สิประมาณนี้ละจ้า ขอบคุณหลายๆนะจ้าเด้อที่เข้ามารับชมคลิปให้จนจบจ้า